สวัสดีนะคะ เช้านี้เรามาเกาะติดสถานการณ์การเลือกตั้งอีกนะคะ เช้าวันนี้บรรยากาศเลือกตั้งปี 2569 ที่เขต 7 อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี
บรรยากาศเลือกตั้งเขต 7 จังหวัดสุราษฎร์ธานีหมู่บ้านคีรีรอบ อำเภอกาญจนดิษฐ์
ซึ่งเป็นเขตพื้นที่ที่ตัวเองมาลง เกาะติดเลือกตั้ง มาเกาะติดแล้วก็มาลงคะแนนเสียง กับเขต 7 อำเภอกาญจนดิษฐ์หมู่บ้านคีรีรอบนะคะ ก็มีผู้สมัครตัวแทนของสสมีจำนวน 7 ท่านด้วยกันนะคะ
นั่งไปนั่งนั่น แซงคิวคุณละ
ซึ่งเขต 7 อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีก็เริ่มคึกคักในช่วงเช้า
แซงคิวคุณ
ตอนนี้บรรยากาศใกล้จะเที่ยงแล้วนะคะ
เก้าอี้น้องออนนั่งไปสิ
ชาวบ้านก็ทยอยออกจากบ้านมาก็ใส่เสื้อผ้าธรรมดาแต่งตัวสุภาพนะคะทุกคนมีเป้าหมายเดียวกันก็คือใช้สิทธิ์ของตัวเอง
มันจะอ่อนแอเกินไปแล้วคุณนี่
ซึ่งบรรยากาศหน่วยเลือกตั้ง หน้าหน่วยเลือกตั้งก็จะมีเจ้าหน้าที่เตรียมความพร้อมจัดโต๊ะตรวจรายชื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนอย่างเป็นระเบียบนะคะ มีผู้สูงอายุมีเจ้าหน้าที่ช่วยอำนวยดูแลความสะดวกบางคนก็เดินไม่สะดวกก็ยังตั้งใจมาด้วยตัวเอง บอกว่าเลือกตั้งครั้งนี้อยากมาใช้สิทธิ์ด้วยตัวเอง บรรยากาศโดยรวมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยไม่มีความวุ่นวายนะคะ เพราะว่าชาวบ้านเขาก็รอคิวกันอย่างใจเย็น ซึ่งเสียงสะท้อนจากประชาชน ชาวบ้านหลายคนบอกว่าเลือกตั้งครั้งนี้มีความสำคัญ เพราะว่าเป็นการตัดสินอนาคตของพื้นที่และอนาคตของประเทศ บางคนคาดหวังเรื่องเศรษฐกิจปากท้อง บางคนก็อยากเห็นการพัฒนาท้องถิ่นที่ชัดเจนยิ่งขึ้น แม้ความเห็นจะแตกต่างแต่ทุกคนก็ตรงกันว่าหนึ่งเสียงของเขามีความหมาย และก็นี่คือบรรยากาศการเลือกตั้งในเขต 7 อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นของหมู่บ้านคีรีรอบ เป็นอีกหนึ่งพื้นที่เล็กๆที่สะท้อนภาพประชาธิปไตยของคนไทย
แดด
ไม่ว่าจะเลือกใครสิ่งสำคัญที่สุดก็คือได้ออกมาใช้สิทธิ์และมีส่วนร่วมกับการ
ไม่มันบ่ายมันจะเที่ยงแล้วมัน 11 แล้ว
กำหนดอนาคตประเทศด้วยมือของเราเอง คุณออกไปใช้สิทธิ์แล้วหรือยังคะ
เออ ตรงโน้นคนไม่เยอะนะ
กา 3ใบนะคะ
โน่น
มีบัตรที่จะให้กา3ใบก็คือเลือกพรรคแล้วก็เลือกสสแล้วเลือกกาเห็นชอบแก้ไขรัฐธรรมนูญก็มี3ใบที่ให้เรากานะคะ นี่ก็คือบรรยากาศของหมู่บ้านคีรีรอบ ตอนนี้เกือบจะเที่ยงวันแล้วนะคะ ที่ตอนมา ใช้สิทธิ์นะคะ ทุกคนเกือบจะเที่ยงแล้วคนก็เริ่มทยอยมากัน บ้างประปราย เพราะว่าหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านเล็ก ก็มีประชากรประมาณ 1,000 กว่าคนนะคะ ก็มี คนที่ ใช้สิทธิ์ ได้
นั่งไปเถอะคนอยากนั่งนั่น
ประมาณ 1,000 กว่าเสียงนี่ละมั้งคะ เป็นหมู่บ้านเล็กๆค่ะ คุณผู้ชมเราก็มาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกัน เพื่อ หาคนดีเข้าสภา นี่เป็นบรรยากาศเล็กๆของหมู่บ้านคีรีรอบอำเภอกาญจนดิษฐ์เขต 7 จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ